สวัสดีค่ะ สวัสดีในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เวลาที่ Jinchu อัดคลิปตอนนี้ค่ะ จะอยู่ที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ อ่า วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมของวันที่ สิบแปด แล้วเนาะ เดินทางมากัน สิบแปด วันแล้วนะ เออ ก็อันนี้ Jinchu ขอบอกก่อนนะคะ <laughs> ถ้าแบบว่าเออถ้าท่านไหนที่ชมทุกวันก็อลุ่มอล่วยไปก่อนเนาะเออให้ให้ท่านที่แบบว่าเขาเพิ่งเพิ่งมาชมครั้งแรกแล้วกันเนาะก็ Jinchu ทำอ่าคลิปแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับ อ่าพลังงานและสิ่งที่คนเงียบในใจอยากจะบอกคุณนะคะคนเงียบในใจของคุณอยากจะบอกคุณนะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ สิบแปด แล้วนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะก็อาจถ้าอยากไปดูคลิปย้อนหลังก็สามารถดูได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้งทั้งช่องทาง TikTok แล้วก็บ้านแดงแล้วก็บ้านฟ้านะคะ ชื่อก็จะเป็นชื่อช่องเดียวกันเลยค่ะ ชื่อช่องฉันJinchuพูดให้แล้วนะนะคะก็ อ่าดูเพื่อเป็น guideline แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกว่าอ่า Jinchu มาเส้นทางสายจิตวิญญาณและพลังงานนะคะถ้าท่านไหนที่ตาจะต้องเห็นหูจะต้องได้ยินหรือจะต้องได้สัมผัสอะไรแบบเนี้ยพลังงานเราอาจจะไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ขอแจ้งอีกนิดนึงคือ Jinchu ไม่ได้เป็นกูรูไม่ได้เป็นกูรูสายเงียบนะคะไม่ได้เป็นกูรูหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะคะเพียงบอกเล่าประสบการณ์จากที่สังเกตมาจากพฤติกรรมของคนเงียบของตัวเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ก็มาซะดึกเลยเนาะเออวันนี้คิวขอบ่นนิดนึงได้ปะคิวฉันแบบว่า <laughs> ชนกันแบบโอ้ย เพราะว่าทำเองไงทำเองทุกอย่างดูเองเปิดเองรับคิวเองอะไรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงานค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะอืมเป็นงานค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้ว Jinchu ไม่อยากให้ใครจะต้องแบบว่า คืออยากสื่อสารเองอยากพูดเองอยากอยากโต้ตอบเองไม่ไม่อยากแบบเหมือนกับว่าถ้าเราให้คนอื่นทำอ่ะหรือว่าไปไปจ้างใครเลยแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับพลังงานที่ส่งออกไปมันก็จะไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย มาดูกัน คิดถึงเธอ คิดถึงที่สุดเลยคิดถึงแล้วทำไมไม่พูดเนี่ยคิดถึงแล้วทำไมไม่พูด เออค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณนะอืมเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนอะความทรงจำหรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะก็ยังเป็นสิ่งที่เขายังเก็บซ่อนอยู่ในใจอยู่นะคะอืมเนี่ยคิดถึงเขาคิดถึงเธอแล้วเธอคิดถึงเขาไหมล่ะอืมแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะดูเย็นชาหรือว่าปิดกั้นคุณยังไงอ่ะเนี่ยเขาตั้งการ์ดใส่คุณตลอดเลยมันเหมือนกับประมาณว่าอ่าคุณก็อยากให้เขาทักหา <coughs> ขอโทษนะคะ คุณก็อยากให้เขาทักหา เขาก็อยากให้เออเขาก็อยากให้คุณทักหาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเธอถึงแบบเขาอาจจะดูเย็นชาหรือว่าปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองอะแต่แต่นั่นน่ะมันไม่ใช่แบบมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเจ็บจากอดีตมาก่อน หรือว่าตัวคุณนั่นแหละก็เคยเจ็บจากอดีตมาก่อนอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการที่เป็นแบบว่าเอ้ยฉันก็กลัวเจ็บเธอก็กลัวเจ็บเหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ยอืม ส่วนตัวเนี้ย ภายนอกเขาดูเขาดูแบบว่าเหมือนเหมือนจะแข็งแรงอะไรแบบนี้เนาะเหมือนจะแข็งแรงเหมือนใช้ชีวิตได้ปกติอะไรแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออเขาก็คงไปมีคนใหม่แล้วแหละ เขาก็คงไม่ได้สนใจเราหรอกเขาก็คงไม่ได้ไม่ได้แคร์อะไรเราเยอะหรอกแต่เปล่านะเขาเจ็บ อืม เจ็บไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน หรือว่า อ่าแผลในใจของเขาเองอะไรแบบเนี้ยเธอเห็นไหมล่ะ อืม แต่ในความเจ็บของเขาอ่ะเขาก็เขาเขาก็รอช่วงเวลาที่ที่จักรวาลอ่ะ จะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะอืมเธอเห็นไหมล่ะว่า ที่มันเจ็บเนี่ย แต่สุดท้ายอ่ะตรงที่มันเจ็บตรงนี้ใช่ปะมันก็มีแสงสว่างอยู่ตรงเนี้ย อืม เนี่ย ที่เขาบอกว่าที่เอาที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนอ่ะสวยงามเสมอเขาก็รอรอรอช่วงเวลาที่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 จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะจะหมุนเขาก็รอแบบว่าให้เวลาได้ทำหน้าที่เหมือนกันเลยแบบเนี้ย อืม โดยวิภัย Wheel of Fortune เนาะเขาก็รอเหมือนกัน คุณก็รอเหมือนกัน แต่มันก็ อา Jinchu ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่า ถ้าการรออ่ะมัน ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเลยแบบเนี้ย อืม ก็จงเชื่อหัวใจตัวเองนะคะ อืม แล้วก็ ส่วน อ่า เขาก็ตัวเขาอะค่ะ คิดว่า อ่า การที่ อ่า แม้เขาจะไม่พูดกับคุณเนี่ย เออ คุณ อ่า ฟังเพื่อเป็น guideline นะ Jinchu ขอย้ำว่าฟังเพื่อเป็น guideline นะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ อืม อ่า คุณทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับว่า เขาก็รู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แล้วคุณก็รู้ว่าเขาว่าเขารู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ย เออ คุณเห็นพี่แมวตัวนี้ไหมอะ พี่แมวตัวนี้มันทรงพลังมากเลยนะ เหมือนคุณสองคนอ่านใจกันออกอะค่ะ อืม มันแบบ เหมือนคุณรู้สึกว่า อืมทำไมเขาแบบ ทำไมเขาทำไมเขาแบบมีแบบเรามีความรู้สึกเหมือนเขาอยู่ใกล้ๆเราเลยอะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็น อ่า Jinchu จะบอกว่า เขาก็ ยังรออยู่นะว่าคุณอาจจะเข้าใจเขาหรือเปล่า แล้วคุณก็อาจจะกำลังรอเหมือนกันว่า สิ่งที่คุณทำออกไปอ่ะ เขาจะเข้าใจหรือเปล่าว่าที่เธอผลักอ่ะบางคู่เนาะอาจจะมีการผลักกันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออผลักกันเกิดขึ้นแล้วก็แบบว่า ฉันก็ไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าที่คุณผลักเขาอ่ะเขาก็เจ็บเหมือนกันนะ แล้วแล้วก็ตัวเขาอ่ะ ตัวคุณก็หวังว่าเขาอาจจะสำนึกหรือเปล่า เขาจะรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะ มันเจ็บสำหรับฉันนะอะไรแบบเนี้ยเออ แต่ก็ แต่ก็เขาก็ยังมองคุณอยู่นะ ยังมองถึงความสง่างามของคุณความเด็ดขาดของคุณอะไรแบบเนี้ย อืม สุดท้ายแล้ว ค่ำคืนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะถ้าให้ Jinchu แกะออกมาเป็น keyword มันก็จะเป็นประมาณว่า อ่า ฉันอาจจะไม่ได้พูดมาก แต่ฉันยังคิดถึงเธอทุกวัน บางทีฉันอาจจะ อ่าไม่รู้วิธีแสดงความรักแบบที่เธอต้องการ แต่เธอคือคนที่ฉันไม่เคยลืมเลย และถ้าวันใดวันหนึ่งโชคชะตาจะพาให้ เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ขอให้เราทั้งคู่พร้อมจะฟังกันด้วยใจ ไม่ใช่แค่คำพูด อืม อ่า วันนี้ Jinchu ดีใจกับลูกดวงของ Jinchu ทุกท่านเลยนะ แล้วก็ดีใจสำหรับทุกๆคู่รักที่แบบว่า ได้เปิดโอกาสได้คุยกันแล้วอะไรแบบเนี้ย อืม แต่อยากจะเตือนสาวๆหนุ่มๆอย่างนึงนะ คือ <laughs> เธออย่าเธอ เธอ เธอ เธอแบบว่า เธอตื่นเต้นได้นะ แต่เธอต้อง เธอต้องมีสติกับความตื่นเต้นด้วยนะ เออ เธอต้องแกะ keyword ให้ออกนะว่าสิ่งที่เขาสนทนามากับเธอ สิ่งที่เขาสนทนามา มากับเธออะ คือเขาต้องการสื่ออะไร อืม วันนี้ Jinchu ช่วย Jinchu ช่วยดูให้น้องลูกดวงเนาะ ประมาณหนึ่งสองสาม ประมาณสี่คู่ที่ที่ที่ฝั่งฝั่งฝั่งคนเงียบของคุณที่เขาทักมาอะไรแบบนี้เนาะ Jinchu ก็ช่วยแกะแบบว่าเธอดูดีๆนะว่าสิ่งที่เธอเธอเธออย่าไปให้เขาเออแบบเหมือนเขาเหมือนเขาถามเรามาแบบนี้ใช่ปะแต่เรายังแบบยังถามกับเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยเออ Jinchu ก็เลยบอกว่า คือ อ่าตอบเขาไปเลยความต้องการของเราคืออะไรอะไรแบบเนี้ยเอออย่าอย่าอย่าถ้าเราหว่านแหเราก็จะไม่ตรงๆอะไรแบบนี้ไงอันนี้ Jinchu ขอบอกขอขอขอแบบขอแนะนำนิดนึงเนาะเพราะว่า Jinchu ไม่ได้อวดนะคือคือแฟน Jinchu แบบอ่าถ้าแบบใครติดตามมาแรกก็จะรู้ว่าแฟน Jinchu เป็นคุณหมอเนาะอืมแล้ว Jinchu แบบว่าไม่สามารถพูดอ้อมๆกับกับแฟน Jinchu ได้คือ Jinchu ต้องการอะไร Jinchu จะต้องบอกเขาตรงๆว่าฉันจะต้องไปต้องการเวลาตรงนี้นะฉันจะต้องการแบบนี้นะอะไรแบบนี้เพราะว่า อ่า Jinchu รู้ว่า เขาก็คงแบบไม่ได้มีเวลาแบบว่าด้วยความที่อาชีพของเขาเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ Jinchu อ้อมไม่ได้ไงเออถ้าเหมือนมันก็เหมือนกับคนไข้ถ้าแบบคนไข้พูดอ้อมกับคุณหมอคุณหมอก็จะไม่รู้ก็จะวินิจฉัยโรคผิดถูกต้องไหมมันก็จะผ่านกระบวนการไปเยอะอะไรแบบเนี้ยอืม Jinchu ก็เลยบอกเขาไปตรงๆเลยว่าต้องการแบบนี้นะดาริ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกมันก็เลยทำให้แบบว่าอ่าโอเคเราไปในทิศทางเดียวกันนะอะไรแบบเนี้ยมันจะง่ายขึ้นอืม ก็ อ่าโฆษณานิดนึงได้ปะอืม ก็อ่าเปิดอ่าเปิด เปิดพลังงานส่วนตัวก็ยังรับอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ คอร์สออนไลน์ตอนนี้ว่างอยู่สองที่นั่งแล้วก็โปรของเดือนหน้าจะเปิดรับวันที่ยี่สิบห้านะคะอืมสำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฉัน Jinchu พูดให้แล้วนะ